สวัสดีครับคุณลูกค้าที่น่ารัก วันนี้ผมมาแนะนำผลไม้นำเข้าจากต่างประเทศของร้าน Alive Fruits มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากสตรอเบอรี่จากออสเตรเลีย ลูกใหญ่ รสจัด หวานอมเปรี้ยว หนึ่งกล่องมี สิบห้า แพ็ค แพ็คละ สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ บลูเบอรี่จัมโบ้จากเปรู ลูกใหญ่ รสชาติอร่อย หนึ่งกล่องมี สิบสอง แพ็ค แพ็คละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม องุ่นไชน์มัสแคทเกาหลี ลูกใหญ่ หอม หวาน เนื้อเยลลี่ กล่องละ สอง กิโล มี สองถึงสาม ช่อครับ ตัวนี้ Apple Envy จากนิวซีแลนด์ เนื้อดี หอม กรอบ อร่อย มีกล่องละ ยี่สิบสี่ สามสิบ และ สามสิบห้า ลูกครับ ส่วนตัวนี้ส้มแมนดารินไอรอนบาร์กจากออสเตรเลีย รสจัด หวานอมเปรี้ยว กล่องละ เก้า กิโล มี ห้าสิบหก ลูกครับ ต่อไปเป็นสาลี่หิมะเกาหลีแท้ ลูกใหญ่ หวาน กรอบ อร่อย กล่องละ ห้า กิโล มี หกถึงเจ็ด ลูกครับ ตัวนี้เมลอนญี่ปุ่นนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ หวาน อร่อย มีเนื้อสีเขียวและสีส้ม มีกล่องละ สาม ลูกครับ ช่วงนี้เหมาะมากกับมันหวานญี่ปุ่นแท้เบนิฮารุกะจากญี่ปุ่น เนื้อดี หวานฉ่ำมากๆ กล่องละ ห้า กิโล มีไซส์ เอ็ม และไซส์ แอล ครับ นอกจากผลไม้ที่ผมแนะนำมาแล้ว เรายังมีผลไม้ที่น่าทานอีกหลายรายการครับ สนใจสอบถามสั่งซื้อได้เลยครับที่ ขอบคุณมากครับที่อุดหนุนผลไม้กับทางร้าน Alive Fruits